ถึงเรื่องของการสั่งสินค้าออนไลน์เรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้าทางการเกษตรนะครับแม้ผลผลิตครับจะออกครั้งแรกนะครับแต่ยอดจองอินทผลัมปลอดสารพิษของอดีตครูที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกสวนทางกันครับเพิ่มมากยิ่งขึ้นหลังโพสต์ขายออนไลน์ครับ
ค่ะ
ที่สวนพิษณุอินทผลัมฟาร์มครับบ้านดงขวางหมู่ 4 ตำบลทับยายเชียงอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนาง Tippawan Singh ลออดีตครูโรงเรียนเอกชนและนาย Ponsak Tubtim สามีใช้เวลานอกราชการช่วงวันหยุดครับช่วยกันปรับพื้นที่นาเดิม 10 ไร่ก่อนสั่งต้นอินทผลัมชนิดเพาะเนื้อเยื่อนะครับมีพันธุ์บาฮีพันธุ์ดักเล็กนัวพันธุ์คาลัสจากประเทศอังกฤษจำนวน 300 ต้นมาปลูกเพราะน่าจะทำการตลาดได้ดีกว่าพืชอื่นๆที่สำคัญดินที่พรหมพิรามเหมาะกับการปลูกอินทผลัมมากๆนะครับดูจากผลผลิตนะครับล้นหลามกันเลยทีเดียวแต่ต้องใช้เวลาดูแลกว่า 7 ปีทั้งการวางระบบน้ำใต้ดินเดินสายยางให้ปุ๋ยขี้ไก่โดยไม่ใช้สารเคมีจึงเป็นสวนอินทผลัมที่ปลอดสารพิษ 100% เลยทีเดียวครับ
มาถึงวันนี้ค่ะ เริ่มให้ผลผลิตเป็นครั้งแรก ทั้งลูกดกผลใหญ่รสชาติหวานกรอบอร่อยค่ะจำหน่ายหน้าสวนกิโลกรัมละ 300 บาท ซึ่งเทคนิคการรับประทานอินทผลัมให้อร่อยนั้นคือการกินแบบสดค่ะ ต้องขบด้วยฟันตามแนวยาว เนื้อเยื่อจะแตกซึมซับความหวานใส่ลิ้นทันที หลังจากโพสต์ขายทางโซเชียลมีเดีย ขณะนี้มีการจองซื้อผลผลิตเข้ามาจำนวนมากค่ะ ทั้งยังเปิดให้ผู้สนใจเข้าไปดูชมชิมกันได้ และมีการเพาะเนื้อเยื่อต้นอินทผลัมจำหน่ายในราคาที่ถูกค่ะ หากสนใจติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ 094-623-4722 ค่ะ หรือว่าหน้าเพจ Facebook Ponsak Tubtim หรือ Tippawan Tubtim ได้เลยค่ะ